เนื่องจากมีการประกาศ ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประกาศใช้ ประกาศในราชกิจจาเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนเป็นต้นไป สิ่งที่ฝ่ายค้านเรามีมติร่วมกันก็คือจะเร่งนะครับเร่งทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง นำเสนอเข้าสู่สภาให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะเสนอภายในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งในการนำเสนอกฎหมาย2ฉบับนี้นะครับ เราเคารพเอกสิทธิ์สิทธิของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพรรคการเมือง เราก็ เปิดโอกาสให้แต่ละพรรคถ้าสามารถจะยื่นร่าง กฎหมาย2ฉบับ ของแต่ละพรรคได้ก็ เราก็ยินดีนะครับหมายความว่าเราไม่ได้ ปิดกั้น ก็เป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกและแต่ละพรรคไปที่จะเสนอกฎหมายในนามพรรคของตนเองได้นะครับ เรื่องของ การ ยื่นเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 เพื่อ สอบถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาให้กับ รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีนะโดยไม่มีการลงมตินะครับ วันนี้ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเรามีความเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับในการยื่น โดยสรุปครับเราจะยื่นหลังจากปีใหม่เป็นต้นไปนะครับหลังจากปีใหม่เป็นต้นไป เพราะเราเห็นว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยถ้ายื่นไปแล้วเนี่ย มันไม่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับเช่นการอภิปรายเนี่ย ถ้ายื่นขณะนี้จะทำให้การอภิปรายอาจจะไป ติดในช่วงเทศกาล นะครับขึ้นกับรัฐบาลเขาจะจัดเวลาให้เราก็เลยไม่ยื่นในช่วงนี้นะครับ แล้วเรื่องที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่เราจะต้อง ยื่นร่างกฎหมายสองฉบับที่ได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ คือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและ ว่าด้วยการเลือกตั้งเข้าสู่สภา เพื่อผลักดันให้กฎหมายสองฉบับนี้ได้รับการพิจารณาโดยเร่งด่วนนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น เพราะสองฉบับนี้อย่างน้อยจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า4 เดือนนะครับในการพิจารณา ส่วนรายละเอียดของการยื่นนะครับตามมาตรา 152 เนี่ย ที่ประชุมเรามีแนวทางการทำงานให้แต่ละพรรคนะครับ ได้ไปพิจารณาในปัญหาข้อเท็จจริง หรือปัญหาที่เห็นว่าจะต้องนำเสนอ แล้วนำมาเสนอเพื่อเขียนญัตติร่วมกันนะครับอันนี้เราประกาศชัดเจนว่าเราจะทำหน้าที่ร่วมกันนะครับเป็นญัตติเดียว นะครับเป็นญัตติเดียวเสนอร่วมกันในนามพรรคร่วมฝ่ายค้าน การที่เราจะทำหน้าที่ในสภาได้ดีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้คือเรื่องของ ฝ่ายเสียงข้างมากกับฝ่ายเสียงข้างน้อย แน่นอนครับ สภาเป็น ศูนย์รวมการใช้อำนาจของพี่น้องประชาชน แต่ระบบรัฐสภานี่มีระบบเสียงข้างมาก มีระบบเสียงข้างน้อยนะครับ เราเองก็เรียกร้องไปยังฝ่ายเสียงข้างมาก ก็คือพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีเสียงข้างมากในการบริหารในการแผ่นดิน ได้ กรุณานะครับทำหน้าที่ให้ถึงพร้อม เพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาดูค่อนข้างที่จะ ไม่มีความมั่นคงนะครับ สภาจะล่มอยู่เป็นประจำ ก็เรียกร้องให้ทำหน้าที่ให้ถึงพร้อม พรรคร่วมฝ่ายค้านเราพร้อมจะทำหน้าที่ถึงที่สุดนะครับ โดยเฉพาะมติที่สำคัญเนี่ยเราพร้อมที่จะลงให้